กราบทักทายและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้ะ มาพบพ้อกับสาวทาสพนมในต่างแดนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่นี่อยู่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องประเทศนอร์เวย์สาวทาสได้ออกจากป่ามาสิมาสรุปผลงานการเก็บเห็ดผึ้งหวานนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ สาวทาสก็สิได้เฮือนก็จะโคกๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวทาสได้ อ่า ย้ายของเข้ามาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาสรุปผลงานกันได้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง เดนิส stänger dörra sa jag พี่น้อง สาวทาสสิเลี้ยงให้ดีๆ สรุปผลงานของเราก่อนอ๋อคนรอเห็ดฮักพี่น้องเอ้ย ดอกมันจักอยู่ไส สรุปผลงานกันพี่น้อง นี่ นี่ ดอกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย Stänger dörra เดนิสโอ้ย ดอกเพิ่นอยู่นี่พี่น้องนี่ดอกของเพิ่น ดอกของเพิ่น สถานสิ น้อยใหญ่ก็สิสรุปผลงานเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นเฮ็ดชุดแรกเด้อพี่น้องเนาะ ชุดแรก ชุดแรกเลยนะจ๊ะชุดแรกแหกหมาน ชุดแรกแหกหมาน สภาพกับหมานแห้งอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย คิดว่าหมานเติบอยู่ หมานอีหลีแหละ หมานหมานหมาน หมดแล้วนอกจากพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อในถุงนี้หยัง อืม ในถุงนี่ก็จะมีอ่าเดี๋ยวเด้อสถานจะเอาออกมาให้เบิดเลย ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆอืม อืม ก็จะมีเห็ดเห็ดน้ำดอกไม้บ้านเฮานะพี่น้องนี่เห็ดเหลืองอะนะเห็ดดอกไม้บ้านเฮา อันนี้เขาเรียกว่าสกุปศพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสีส้มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่าบ่แม่นขาลายสีดำนะ อ่ะ ยังหน่อยหนึ่งสาวทาสบ่ได้เอาออกเบิดพี่น้องเพราะว่ามันเปียกมือบ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง นี่ ผลงานของเราวันนี้โอ้พอแกงอยู่เด้อพี่น้องเนาะนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เมื่อนี้เป็นวันเสาร์วันที่ยี่สิบสองวันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องยูริเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง อืม ผลงานเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์เห็ดผึ่งมีแต่เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งไตไก่สาวทาสมากๆเลยนี่เห็ดผึ่งไตไก่ พี่น้อง รีวิวให้ดูเห็ดผึ่งไตไก่ อืมนี่ก็เห็ดผึ่งไตไก่นี่สองดอกนี่สุดยอด อู้พี่น้องเอ้ย ไปไปไปครั้งแรกคันได้คันได้ซ้ำนี่บ่ถึงบ่หลายกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้อ๋อหนึ่งพูดถึงแต่ว่านี่คือแกงหม้อใหญ่เลยอิ่ม อิ่มอิ่มแบบหลายๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องยังตุ้มๆกันว่าบานก็บ่ทันได้บานแห้งเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่ง อ่อนซ้อนได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง อันนี้เห็ดผึ่งไตไก่เนาะนี่จะได้สามดอกโอ้ลูกสาวได้เห็ดผึ่งไตไก่สามดอกพี่น้องเอ้ยนี่ แน่ แม่ดอกมันนะ เห็ดผึ่งไตไก่ อืม ละอ่อนละอ่อนตันตันพี่น้องตันตัน เห็ดผึ่งไตไก่ อืมแซ่บ หอมหอมพี่น้องหอมแห้ง อืม ส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดผึ่งหวานเนาะจ้ะพี่น้องดอกตุ้มๆละอ่อนละอ่อนเนาะ เห็ดผึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งหวานหวานเลยพี่น้องเด้อนี่ อืม อืม เห็ดผึ่งบ้านเพิ่นน่ะ แน่นๆตันๆแน่นๆอืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดอกตุ่มๆมันสินะแกงแซ่บพี่น้องนี่จังสิ แกงแซ่บแซ่บบ่ต้องบานบ่ต้องบานแบบ อันนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ต้องตุ่มๆแดงเสียนะแกงแซ่บแห้ง นี่ นี่แกงแซ่บแห้งนี่ตะมุตะมิจังซี่ หวานหวานนี่อืม จังเสีย แกงแซ่บแซ่บ นี่ตะมุติมิเนาะพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บเนาะโอ้ได้สิมาสู่ ได้สิมาสู่ความหวานของรุ่นซ้ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่รุ่นซ้ำนี่ นี่เลยแกงแซ่บมาเนี่ยอืม แกงแซ่บแน่นอนเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยข่อยเลยสะอ่อนเลี้ยวไปนั้นอันนี้นะอันนี้นะตุกมุกอยู่ เลี้ยวไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่ถุงมือ บ่ทันได้แก่ปานใดพี่น้องยังแน่นอยู่ ถือว่าโอ สุดยอด ส่วนโอ้ข่อยนั่น อันนี้นั่น อันความมักส่วนอ่าส่วนตัวเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้นะคือแซ่บสุดแฮงแกงนะแซ่บหวานคือเห็ดผึ้งทามคือเห็ดผึ้งอ่าคือเห็ดตับเต่าบ้านเฮานี่นี่ เห็ดผึ้งไตไก่นี่ รสชาติเดียวกันเลยความหอมและก็มีความกลมกล่อมมีความกรุบกรุบ คือเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งทามบ้านเฮาเลยเนี่ยเนี่ยคล้ายเลยสาวทาถึงชอบกินเพราะอะไร และก็อันนี้ อ่า Brun skogssopp พี่น้องเห็ดผึ้งขาลายสีน้ำตาลเนาะจ้ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าขาลายเบิ่งขาเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ Brun skogssopp เนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสได้ไป ไปอ่าโรงเรียนเฮ็ดมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องสาวทาสอ่าได้ผ่าน อ่าเข้าคูดอ่าศพหรือว่าเข้าโรงเรียนเห็ด เรียนเกี่ยวกับเห็ดอันไหนเป็นพิษไม่เป็นพิษแล้วเด้อสิบหกชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสได้เข้าอ่าเรียนเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องเป็นห่วงซึ่งจากว่าสาวทาสจะ บ่เก็บอ่าเห็ดที่แบบว่า เนาะจ้ะเพราะว่าเอาตามความรู้แล้วก็ ภูมิประเทศของเขากับบ้านเราบ่บ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็ดอาจจะคล้ายจะเหมือนแต่ว่า มีพิษและไม่มีพิษอันนี้เราก็ต้องศึกษาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ Brun skogssopp อันนี้ก็เห็ดน้ำดอกไม้บ้านเฮาเรียกว่า kantarell เนาะจ้ะภาษานอร์เวย์เด้อ kantarell ส่วนชนิดนี้ก็จะเป็น ขาเพิ่นจะมีโฟมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าหน้าตาอาจจะบ่เห็นแล้วเพราะว่าอันเพราะว่าสาวทาสได้ดึงเมือกเพิ่นออกแล้วเนาะอันนี้เห็ดมะนาวทานได้อร่อยด้วยนะคะ แต่ถ้าดอกเพิ่นแก่ถ้าถ้าแกงแล้วจะมีความดำแต่ความอร่อยนะแน่นอน จะออกจะออกนุ่มๆคล้ายๆอ่าเห็ดนางรมหรือเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ถ้าผู้ใดเคยกินเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดมะนาวเด้อจ้ะพี่น้อง และก็ อันนี้ก็อย่างที่ว่าเนาะเห็ดผึ้งไตไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ เห็ดผึ้งไตไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ และก็ อย่างที่ฮู้กันเนี่ย steinsopp เนาะจ้ะภาษานอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานหรือ Karljohan ภาษาสวีเดนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้ว อันนี้คือ Rød skogssopp เนาะจ้ะพี่น้อง Rød skogssopp เนาะจ้ะ เป็นหยังคือว่า คือว่า rød skogssopp ต้องว่า rød เพราะว่าเพิ่นจะออกสีส้มยามเพิ่นน่ะจะแก่และเพิ่นจะออกส้มๆแดงๆเนาะจ้ะส่วนอันนี้ brun skogssopp ครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะแต่แค่ว่าต่างต่างแต่ว่า rød skogssopp จะขาใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็หมวกแดงเนาะจ้ะพี่น้อง Brun skogssopp จะมีขาลายแล้วก็หมวกสีน้ำตาลนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจะมีความแตกต่างแค่สี แต่ว่าขาก็จะลายเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะคันเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ขาสีลายคือกัน แต่เพิ่นน่ะจะขาใหญ่กว่าอ่า ขาน้ำตาลนี่เนาะจ้ะพี่น้องอธิบายให้แค่นี้นะคะ สาวทาสก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากสิล้างเห็ดแล้วก็สิทำกับข้าวกินอร่อยๆกับลูกเต้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะและก็ขอให้ อ่าโชคโชคหมานหมานผู้ใดเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะช่วงนี้กำลังหากินกินแล้วก็ต้องศึกษาเนาะระมัดระวังกันด้วยเจอเห็ดพิษมาแล้วมันจะลำบากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันไหนจะเปลี่ยนเลือดเอยเนาะไหนจะไตพังเอยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะดูแลศึกษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะพี่น้องในอาหารการกินของเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสก็จะได้อำลาพาจากรีวิวเห็ด ครั้งแรกของปีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เก็บสองเที่ยวเลยได้พี่น้องเอ้ยเก็บรอบแรกแกงไปแล้วเนาะจ้ะเสร็จจากหน้าที่การงานสาวทาสลงมาสาวทาสก็ได้หม้อหนึ่งเลยอ้อหนึ่งเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเนี่ยอ้อสองตามมาในวันเดียวกันนะจ้ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจ้าสบายดี